สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เออาบน้ำเพิ่งเสร็จ <laughs> ผมก็เลยดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเอวันนี้เอจะมายำ ปูม้าดอง กับ ยำมะม่วงใส่ปูม้าดองรสเด็ดนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ ส่วนผสมมีอะไรบ้างเอ่ย ปูม้า แล้วก็น้ำมะขามปี๊บสูตรน้ำมะขามปี๊บเดี๋ยวเอกจะทำให้ดูนะน้ำมะขามปี๊บทำยังไงนะคะเนี่ยน้ำปลาแล้วก็พริกผงผงชูรสแล้วก็น้ำตาลนะคะแล้วก็นี่ปูม้าดองน้ำปลาไว้แล้วนะคะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงที่เอรีวิวของไปวันนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะคะเพื่อนๆเนี่ยมะม่วง มะเขือเทศแล้วก็อันนี้แบบว่าสงสัยจะแบบว่าถั่วรอบสุดท้ายแล้วมั้งเพราะว่าหน้าหนาวค่ะนี่กระหล่ำนะคะ แล้วก็จะมีนี่ อะไรอะสตอค่ะ แล้วก็จะมี เรียกอะไรนะหน่อไม้ด้วยค่ะหน่อไม้กำลังต้มอยู่ อย่างอื่นเลยน้ำมะขามปี๊บนี่เดี๋ยวจะทำสูตรให้ดูนะคะวันนี้หมดพอดีเลยน้ำมะขามปี๊บ นะ พอหมดปุ๊บเอก็จะทำสูตรน้ำมะขามปี๊บให้เพื่อนๆน้ำมะขามปี๊บนี่สารพัดนึกเลยนะคะเพื่อนๆว่าทำอะไรได้มั่ง ก็ทำได้หลายอย่างนะน้ำมะขามปี๊บเนี่ย ใส่พริกผงลงไป อย่าบอกลุงฮันนะห้ามใครบอกลุงฮันเด็ดขาดถ้าบอกมีงอน ผงชูรส ใส่สัก1ช้อนชานิดๆ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ1 2 3 4 4ช้อนชาเพราะว่าในน้ำมะขามปี๊บเขามีน้ำตาลบ้างอยู่แล้ว นะคะ แล้วก็ใส่เนี่ย น้ำปลา ส่วนมะนาวเดี๋ยวเราก็ต้องดู มะม่วงก่อนนะถ้ามะม่วงเขาแบบว่าเปรี้ยวพอดีเราก็จะไม่ต้องใส่ นะคะ ใส่แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็เอาปูม้าหย่อนลงไป ปูม้าที่ดองน้ำปลาก็ดองน้ำปลาก็ใส่แค่น้ำปลาดอง ใส่แค่น้ำปลาแล้วก็ใส่ผงชูรสดองไว้เฉยๆแค่นั้นแหละค่ะ ใส่ผงชูรสในปูม้านะ ดองแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ กลัวว่ามันมืดกันแล้วมันจะมองกันไม่เห็น เอาเสร็จก็ นี้มาใส่เลยค่ะ มะเขือเทศ โอ้ เกือบโดน มะเขือเทศเสร็จแล้วก็ ใส่มะม่วงลงไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆก็ยำ คือเอต้องแบบว่าต้องเฉียงอันนี้นะแบบว่ากลัวแบบว่า กะละมังเขาสูงไปเขาจะแบบว่าบังเงาอ่ะ จะเพื่อนๆจะมองไม่เห็นกัน เนี่ยพอกะละมังสูงปุ๊บก็จะบังเพราะว่า ช่วงนี้ที่ฮอลแลนด์นะแบบว่า เขาเริ่มจะมืดเร็วแล้วนะเพราะเข้าหน้าหนาวแล้วเขาก็จะเริ่มจะมืดเร็วอ่ะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชิมกัน รสชาติจัดจ้าน ไม่ต้องใส่อะไรเลยใส่น้ำปลานิดหน่อยก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆใส่แค่น้ำปลาก็โอเคแล้ว ใส่แค่น้ำปลานะคะ ขาดแค่เค็ม มาชิมอีกทีชิมน้ำก่อน เป๊ะเลยค่ะ มาเลยค่ะเพื่อนๆใส่สตอนะเอาโรยสตอลงไป ยำปูม้ารสเด็ด อะไรอย่าบอกใครเชียร์ เขาขอชิมก่อนนะเขาอะ ไปถามนี่แหละ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ มา มาอย่าหาว่าไม่เรียกนะ เรียกแล้วนะ เนี่ยค่ะ ยำปูม้ารสเด็ด ของเอของครัวออลแลนด์ นะเดี๋ยวนะแป๊บนึง จะเอาผักไปวางข้างๆก่อน อะไรนะ เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม น่าทานไหมมาทานกับเอเร็ว เอเพิ่งรีดผ้าเสร็จอะค่ะเพื่อนๆวันนี้เอก็เพิ่งรีดผ้าเสร็จ หน่อไม้ที่อยู่ในถุงอะต้องต้มเขาก่อนนะคะเพื่อนๆล้างให้สะอาดล้างด้วยน้ำร้อนแล้วก็มาต้มด้วยน้ำร้อน หน่อไม้ที่อยู่ในถุงกันนะคะ เนี่ยนะคะ นะคะเพื่อนๆมาทานกับเอมา เสร็จแล้ว ไปรีวิวกัน ไปรีวิวกัน เดี๋ยวรอแป๊บนะเพื่อนๆรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเอจะรีวิวให้ดู ไปกัน โซ ยำปูม้า ยำมะม่วงใส่ปูม้ารสเด็ดของครัวออลแลนด์ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว จะรีวิวให้เห็นหน้ากันด้วย โอ้ย เพิ่งอาบน้ำเสร็จ มาค่ะ รสเด็ดจัดจ้าน ไปแล้วนะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา by Pink และครัวแดนหรรษา by ลุงฮันด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าสนใจ Facebook ก็ ชื่อ Facebook ก็เหมือนชื่อช่อง Channel นะคะกดติดตามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละ อย่าลืมชมตอนทานด้วยนะคะ บ๊ายบาย